Every day is like it. My heart beats fast like we're at a party. With you by my side, we will never be lonely.
โห สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ ครับผม ในวันนี้พวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะมาเสิร์ฟ Wonder Show ต่างๆ มากมายให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเลยครับ
แน่นอนครับผมว่าธีม ดี เอ็ม ดี Land ของเรานะครับผมผสมผสานความสนุกมีแบบหลาย feeling มากๆนะครับผมบอกเลยว่าทุก feeling เนี่ยมีความสนุกที่แตกต่างกันนะครับผมไหนไหนไหนใครมา ดี เอ็ม ดี Land วันบ้างครับ อ่า
เยอะนะ
แต่ครั้งนี้เราจัดเต็มกว่า
มาครับมามาผมว่ามา
ทุกวัน
อ่าต้องมาเพราะเพราะว่าคุณแสดงเพราะว่าคุณแสดงใช่ครั้งนี้เราจัดเต็มกว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายหน้าผมและผู้คนที่มากขึ้นแล้วก็ดูดิที่มากขึ้นรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ต้องมาอยู่แล้วสิ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเมื่อวานนี้เราได้ทำการ run through กันลองเล่น ๆ ดู ต้องบอกว่าโชว์ที่เราเห็นเนี่ย ปีที่แล้วเขาบอกว่า สาม ชั่วโมงนี่น้ำจิ้ม ปีนี้เราจัดแบบทบคูณ สอง วันนี้เที่ยงคืนเราไม่เลิกนะครับ
อ่า พูดแล้วนะพี่
เที่ยงคืนเลยเหรอ
พูดที
เฮ้ยหรือว่าหรือว่าเลิกสักตีห้าไหมแล้วก็ตักบาตรพอดี
เลิกใช่ฮะ ก็คือจบโชว์ปุ๊บตักบาตรต่อได้เลย เอางั้นเลยไหม กันว่า แดนว่า แต่จริงๆแล้วเรา run through ไม่ว่านะครับ แต่ run ไปทุกวันรับไปทุกวันนะครับ
Where you're not sure. What's me? What's me? What's me? Okay, check on the mirror. Do you what's on your face? Um, maybe. Yes, we are. R, R, R. Yes, we are. R, R, R. Yes, we are. Yeah.
และเห็นความสกปรกสันจริงและสบถเห็นความอาหารและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ในใจและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูฉันน่าตลกเพราะเพียงผู้เดียวที่ต้องเอา
R, R. Yes, we are. R, R, R. Yes, we are. R, R, R. Yeah, I F L O I U A I T R U T H Rap to be bad เลยบ้านมันที่มาจะเก็บมาที่เสียวันนี้มันจะทำไม่ดีดูดีเรจิวิดีมันจะเกิดขึ้นที่ Freaking sideways, listen baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Put the freaking sideways, listen baby. R, yes we are. R, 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 yes we are, yeah, yeah, yes we are, yeah. Sunshine and I know sunshine.
You should see me in the crowd. Watch me take a bow. Watch me. So you I like it really rough, guys. Just can't get enough, guys. Just
Boy like you, she kick you out, it's an L L U. But all of you tell me that you do. But we don't know that it's getting hot at the body shop. He can be proud I can live here.
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม Inferno Land แต่จะบอกว่า Inferno Land ของเรานะครับ ไม่ได้มีแค่คนเดียวครับผม คุณเจมส์ ครับ ครับเอ้าคุณไปใส่เสื้อตัวไหนมาเนี่ย
Call me if you want, call me if you need it, call me when you want, call me
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกครับ ไม่ธรรมดานะ
อืม ไม่เหมือนคุณอ่ะ
อะไรอะ
อ่ะถอดเสื้อโป๊นะ
เอานิดเดียวเอง
อ่ะ
ผมใส่ขายาว แต่อาจจะไม่ได้ใส่แขนยาว
อ่า
เออ
ครับ
เหนื่อยเหรอ
ฮะไม่เหนื่อยใครบอกเหนื่อย
อ๋อ
การเราเราอยู่แลนด์ Inferno ขึ้นมามันต้องใช้เวลา
นี่อยากจะบอกว่าเราถูกกับไฟจริงๆนะตั้งแต่แบบ สองปีก่อนสามปีก่อนก็ยังถูกกับไฟนะปัจจุบันก็ยังถูกกับไฟอยู่
ขนาดเล่นยังชื่ออนนท์เลย
โอเคครับ
ครับ เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลา
ทุกคนพร้อมยังครับผม
ยังยังยังไม่พอ
ไหน อะไร
เขาบอกให้ถอด
ใครบอก บอกเหรอ แล้วแถวนี้ได้บอกไหมครับ แล้วแถวนั้นล่ะ
เรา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 
อะไร
เราไม่ aggressive เพราะว่า
อ๋อ ไม่ this is an Inferno land you know
Yeah I know
yeah
แต่ว่าเขาจะมาโยโย่มันจะมัน
อ่ะ
โอเคมา
เอาคุณถอดแล้วเหรอ
ฮะ
คุณถอดแล้วเหรอ
ถอดไปแล้วเมื่อกี้ปู้
โยนไปแล้ว โอเคครับ ไปคุณเนท
ครับ ไป ต่อไปเลย
ไม่ไม่ดูสคริปต์
อ่า ครับ
ครับผม
ต่อไปครับจะบอกว่าความร้อนแรงของ Inferno ยังไม่
มันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้น เป็นแค่ที่ปรึกษา
เป็นไงบ้างครับทุกคน
ชอบกันไหมครับทุกคน ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดหน่อยสักครั้งได้ไหมครับ
ที่อยากรู้ ที่มีที่ปรึกษาที่หรือเปล่า
ถามใครครับ
ถามกล้องไง
แปลกๆนะครับ
อ้าวทำไมอยากถามไม่ได้หรอ
เอ้าได้ครับ ถ้าน้องก้องต้องโดนถาม
น้องกล้องก็ต้อง
ได้โดนถามได้ครับ ถามผมก็ได้ผมก็ได้
ขอถามเฟิร์สได้เปล่า
นะ
ขอถามเฟิร์สบ้างได้เปล่า
ว่า
กินอะไรดี โอ้ เฮ้ย
กินน้ำหิวเหรอ
นี่ ไม่มีนะ
โอเคเอ้ยขอเข้า
แปลก
ครับ อย่างนี้มีใครในนี้ดูรายการ ดี เอ็ม ดี Friendship บ้างครับ
ใครดูบ้างครับ โอ้ ดูครบทุก อี พี ไหมครับเนี่ย ไม่ครบเหรอครับ
ไม่เป็นไรครับดูย้อนหลังได้นะครับดูย้อนหลังได้ทางไหนครับก้อง
ทางไหนครับ
ก็ได้ ทาง YouTube Channel นะครับ
พี่แฟนคลับครับเพราะว่าเขาบอกเขาดูเม
เออใช่ไหม
ใช่
recheck ว่า
ดูได้ที่ไหนนะครับผม
โอเค
อะไรนะครับ
ที่ไหนนะฮะ YouTube อ่า YouTube ใช่ช่อง Mandee Channel นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงวันนี้มีอะไรจะบอกด้วย
ว่า
วันนี้เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มมาหนึ่งคนครับ
อ่า
ผมเอง
คือผมอยากให้เขาปรากฏตัวเร็วๆ
อยากให้เขาปรากฏตัวเร็วมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนพี่เติ้ลครับอยู่ไหน
ขออยู่ไหน
ขึ้นมาให้ดูหน่อยนะพี่เติ้ล
ไหนเติ้ลมาเนี่ย
ไหนไหน
ขอไปพี่เติ้ลตะโกนขึ้นมาก็ได้ครับ
เราเห็นเขาแวบๆครับแต่ว่าแบบ
อ๋อเติ้ลสวัสดีครับพี่เติ้ล
สวัสดีครับทุกคนขอเสียงให้พี่เติ้ลหน่อย
ยังไงก็นะครับฝากพรุ่งนี้วันนี้ดูคอนเสิร์ตกันจบพรุ่งนี้นะครับมี อี พี สี่ ของ ดี เอ็ม ดี Friendship The Reality นะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนไปดูแล้วก็ไปรู้จักกับ Gen สามกันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับฝากด้วยครับ
แต่ไหนก็เข้าเรื่องเรียลิตี้แล้วเนาะ เพลงที่เราจะโชว์ต่อไปเป็นเพลงของเรียลิตี้เหมือนกัน เป็นของ Gen สามของเรานะครับ
เป็นไงล่ะ นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยไหมล่ะ
โอ้โห
เป็นไง
ที่ยังไม่พูดว่า เหนื่อยมาก
อย่าไปโชว์ความเหนื่อยเขาบอกว่าการเต้นเนี่ยเราจะไปเหนื่อยโชว์เขา
โอ้สบายไม่รู้สึก
ให้ดูแบบไม่มีหอบไม่มีเหงื่อแม้แต่หยดเดียว
สบายมาก คืออยากจะบอกว่าเมื่อกี้เครียดนะ
อืม
มีใครสังเกตไหมว่าสีหน้าพวกผมมันดูตึงเครียดผิดปกติรู้สึกไหมฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนาจริงๆแล้วคือมันคือคอนเซ็ปต์
ไม่ใช่ไม่ใช่หนา
ก็ไม่ใช่หนาไงไม่ได้เครียด
อ๋อ
แต่ว่า คอนเซ็ปต์ผู้ใหญ่เขาบอกว่าเราเต้นยิ้มเยอะแล้วตลกเยอะแล้วลองหน้าตึงๆเครียดๆหน่อยเพราะเราเป็นตัวตึงไง
อ่า
ใช่ไหม
คือเมื่อกี้เราเห็นแล้วสามตัวตึงจากสาม gen
ครับ
แล้วเราก็เลยเฮ้ยคิดยังไงเราจะคงยังธีมคอนเซ็ปต์แบบตึงอยู่
ครับ
เราก็เลยไปฉีดโบท็อกซ์ให้ตึง
ไม่
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนานี่ไม่ใช่หนา ครับบอกงี้ก่อนว่ามันเปลี่ยนคอนเซ็ปต์บ้างพอดีเห็นหน้าเราเนี่ยมันก็จะมีแต่ความสุขความสนุกสนานวันนี้เราเลยเก็บความสนุกสนานไว้ข้างใน และเอาสีหน้าที่แบบสนุกสนานแบบ กรุ้มกริ่มพอ
ครับ
ได้แค่รอยยิ้มมุมปาก แล้วก็ไปมอบให้กับทุกคนที่มาในวันนี้ขอเสียงเลยครับเร็ว
มีกำลังใจละ เราหมดโชว์คู่ไปแล้วหนึ่ง
เขาบอกว่า Hippie Land นี่เป็นอะไรที่มีคนคาดหวัง
ครับ
คาดหวังเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
เราดันทำได้ดีมากๆไง
เอากดดันแรงอื่นละ
พอเราทำดีมากๆปุ๊บเนี่ย
ครับ
อื่นตอนนี้เขาอยู่ข้างหลังหนาวกันหมด
แป๊บนึงนะด้านหน้านี่ถามดีแล้วเหรอ ดีไหมครับโชว์คู่ดีไหมอ่าเขาบอกแก้เครียดดี
อ่าแก้เครียดดี ไม่จริงๆบอกว่าเราก็ซ้อมมาอย่างเต็มที่
ใช่ครับ
รวมถึงต่อไปเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่พี่ชายของผมเนี่ยเขาแบบซ้อมหนักมากเต็มที่มากๆ
ครับ
และตอนนี้เนี่ยเขาก็น่าจะพร้อม แต่ผมให้คุณพูดคุยสักเล็กน้อยแล้วกัน เดี๋ยวผมไปเตรียมโชว์ผมบ้าง ได้ไหม ผมให้คุณขอเลยผมมา
เฮ้ย
ขอเลย
คุณไม่ต้องแล้ว เพราะว่าผมไม่มีอะไรต้องนี่แล้ว
เอาเหรอ
ขออีกอย่างเดียว
ขออะไรครับ
ขอกอดจากน้องชายผมหน่อยฮะ พี่จะไม่ทำให้ผิดหวัง
เอาให้เต็มที่พี่ชาย ฝากบ้านด้วยนะครับ
จะจอยครับ โชว์นี้เป็นโชว์ที่ผมตั้งใจที่จะมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับมาก ผมเคยบอกตัวเองเสมอว่าผมเต้นไม่ได้ครับ วันนี้เพลงนี้จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผมทำได้ครับ
ยิ่งเจอ ก็ทำให้ฉัน ยิ่งคิดในใจ ยิ่งได้พบยิ่งเจอก็ทำให้ฉัน
ทุกคนครับ พวกเราอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าไม่มีพวกเรา และทุกคนที่อยู่ตรงนี้ และทางหน้าจอทุกคน ก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ครับ นี่แหละครับ พวกเราดูมันดิ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้พวกเราทุกคนขึ้นไป พูด อะไรบางอย่างที่ main stage แล้วกันครับ ไปทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยไม่ได้กลับมา
โอ้เราใส่ เดี๋ยวนะแต่เราอัปเกรดป๊อปปี้
ยังไง
ที่เราใส่เสื้อกล้ามดำ
เออ
แต่เรามี
อันนี้ผมรู้สึกได้เลยนะ
มันมัน drop หรือว่ามันมัน
เฮ้ย เราต้องมั่นใจเราใส่ขึ้นมากชุดเนี้ย เออดูดิพวกเราแต่งขึ้นมากเลยนะชุดเนี้ย
วี ที อาร์ นี่อย่างเท่เลยนะ
เออ
เรียกได้ว่าผิดหวังกันทั้งหอ
เฮ้ยไม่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 เดี๋ยวดูก่อน
เขาชอบเขาชอบ
หวังมากครับ
อ่ะเขาไม่ผิดหวังแล้วใครชอบบ้างครับ
คิดว่าคิดว่าโชว์นี้ของพวกเราจะเท่ขนาดไหนครับ เขาบอกไม่
เสียงแผ่วเสียงแผ่วลง
ผมต้องบอกว่าโชว์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเขาจัดเต็มไปหมดแล้วมันถึงวัยเราแล้ว เจนหนึ่งของเรามันต้องจัดเต็มแล้ว
ใช่ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยผมขอถามสักหน่อยแล้วกัน ปีใหม่ที่ผ่านมา มีใครบ้างที่ยังไม่โชคดี ขอเสียงหน่อยเร็ว แสดงว่ายังไม่โชคดีกันหลายคน แต่วันนี้คุณอาจจะโชคดีก็ได้
เพราะว่าเรามีโชคมาให้
อ่า
สิทธิโชค
อ่า
มีโชคไปเลยมีโชค
มีคนบอกไม่ดีแล้วค่ะไม่ดีเลย ลองดีลองดีบอกว่าวันนี้ใครยังไม่โชคดีคุณอาจจะโชคดีก็ได้ และโชคนี้นะครับ จะตกแถวแถวรังสิต เฮ้ย เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วไปไหนอ่ะ ไม่ต้องไปอยู่นี่ก่อน
โอเคโอเค
เออแน่นอนครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดี
โอ้
โอเจสัปดาห์ละกระโดดใจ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 
เฮ้ย เปิด
เปิดแล้วนะครับร้านยาดอง
เฮ้ย ครับเฮ้ยพี่ซี ร้านนั้นเขาไม่เปิดหรอ
จริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
ปกติก็เปิดพร้อมกันทุกวันแต่ทำไมวันนี้ไม่เปิด
ทำไมอ่ะพี่พี่คิดถึงฝั่งนั้นเหรอ หรือว่าร้านเจ๊ง
เจ๋ง ดองมันดิหรือจะสู้ดูมันดองให้เราทุกคน เดี๋ยวนะขอไปตามพวกเพื่อนก่อน ฝากร้านแป๊บนึงฝากร้านแป๊บนึง
เร็วๆนะ
ได้ได้เร็ว
อ่า เฮ้ย
หลังโต๊ะแล้วกัน
เตรียมเตรียมเตรียมตัวมาจะขายแล้ว
เอ๊ะ
อ่าเรียกเข้ามาแล้วค่ะเรียกเข้ามา ดูมันดอง
ดูมันดองมาแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
อะไรดองมันดิบอร่อย
โอ้ เนี่ยนะ ดูมันดอง
ใช่
นี่แหละ ดูมันดองเฮ้ยแต่ เสือสีเสื้อดองเขาจ้าบกว่าเราอะทำไงดี
เฮ้ย
เอาเลยดีกว่ามา สูตรนี้ต้อง อร่อยแน่
มองไง
เปล่าแค่เสื้อมันตึง อ่า เฮ้ย ขากระตุกเลยโอ้ ลองไหม อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านใครเจ๋งกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราขายยาดองหรือว่าเป็นมาโพสเลยเนี่ย
เร็ว
แป๊บนึง
อ่า
เราคุยกันต่อ
Music
เป็นไรครับ เป็นอะไรกันเหรอครับ
มันต้องมีเพลงโชว์
อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้า
เครื่องเสียงเขาก็เจ๊งแล้ว
อ่า
มาดูฝั่งเรา
Music
เจ๋งเหมือนกัน
เอายังไงดีล่ะทีนี้
ยังไงดี
เราลองพร้อมกันสักรอบไหม
อ่ะ
เราพร้อมกันสักรอบไหมหรือว่าทุกคนจะช่วยกัน
หรือว่า
ทุกคนช่วยกัน music
ช่วยได้ไหมครับ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าร้องเพลงอะไร
ไม่ก็แค่บอก
ไม่แค่ส่งสัญญาณ
Music
และ
เอาไหมลองไหม
อ่ะลอง
หนึ่ง
สองพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม Music
เปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม
ผมนึกว่า Super Shy เสียง
ครับ แบบเต้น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 
สนุกไหมครับ
ขอขอพักแวะกินน้ำแป๊บนึงได้ไหมครับพี่พี่
ได้ครับ
กินน้ำได้ครับอยากกินเหมือนกันครับ
เป็นยังบ้างครับสนุกไหม เดี๋ยวเจอเพลงต่อไปสนุกกว่านี้แน่นอน
ทุกคนคิดว่า Paradise Land เป็นไงบ้างครับ กับเพลงแรก Super Shy ของเรา น่ารักเนอะ แต่ พี่เก่งครับ
ครับ
พี่เก่งว่า Paradise Land เนี่ย ถ้ามัน ไม่ก็ ก็แบบหลังๆปรึกษาเขาเยอะไง
อ่า ว่าไงนะครับ
ก็เรื่องแบบ การใช้ชีวิตการออกกำลังกาย
อ่า
ก็เลยแบบ เป็นเพลงต่อไปของพวกเราหรือเปล่านะ
อะไรนะครับ ไม่ได้ยินเลย
ครับ
เรื่องออกกำลังกายเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกาย
ออกกำลังกายต้องโค้ชเต้แล้วล่ะ
เฮ้ย
ได้ข่าวว่าคุณแบบคุมอาหารแบบสุดๆเลยเพื่อคอน ฮะ ให้ผมแข่งกับผมเหรอแข่งเรื่องออกกำลังกาย
เฮ้ยเราเข้าเรื่องกันดีกว่าเราเข้าเรื่องกันดีกว่า
จริงครับ
เป็นไงบ้างครับโชว์ของพวกเราโชว์แรกกับพวกเราก็คือมือใหม่นะครับของขึ้นคอนเสิร์ต
เฮ้ย
นะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรก
ถูกต้องครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่เก่งตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก เพราะว่า เราซ้อมมา เป็นเดือนอ่ะ เพื่อแบบเพื่อโชว์แบบแค่
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งโชว์เหรอฮะหรือว่ามาก
หนึ่ง
หนึ่งอะไรครับ
หนึ่งคอน
อ่า
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับพี่เก่ง
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้
เพลงต่อไปนะครับ
ถูกเมื่อกี้เราโชว์ความน่ารักไปแล้ว แต่ว่าเราอยากจะโชว์อีกด้านหนึ่งของเราบ้างเพราะเราไม่ได้มีแต่ด้านที่แบบน่ารักเลย
ด้านไหนครับ
อาจจะเป็นด้านข้างครับเฮ้ย
ตลกอะ
ไม่ได้เข้าเต้นสักทีนะครับ
มา
นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เคยโชว์หรือเปล่า
อ่ะครับ งั้นไปชมโชว์ต่อไปของพวกเรากันเลยครับ